ยืนยันนะครับว่า โครงการเงินดิจิตอล ไม่ใช่เป็นโครงการหาเสียง ไม่ใช่โครงการที่มา โปรยเงินเพื่อให้พี่น้องกลับมาเลือกตั้งใหม่เลือกให้เรากลับมาใหม่ไม่ใช่ เป็นโครงการที่เราตระหนักดีถึงความจำเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน ที่มีความต้องการความช่วยเหลือ อย่างเป็นรูปธรรม งบประมาณของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนี่ประมาณ 500,000 กว่าล้าน ไม่ใช่งบประมาณที่ทำทุกปีนะครับ ขอทำความเข้าใจว่าทำแค่หนเดียว ไม่ใช่ตั้งใจออกมาเพื่อที่จะซื้อเสียงทำออกมาเพื่อที่จะให้โดนใจพี่น้องประชาชนทำมาให้พี่น้องประชาชนมีเงินทุนในการไปประกอบอาชีพ อย่างมีเกียรติอย่างมีศักดิ์ศรีครับ เหนือสิ่งอื่นใด ความลำบากของพี่น้องประชาชน การที่พี่น้องประชาชนขาดเงินทุนที่จะไปดำรงชีพ เป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญที่สุดครับ เพราะฉะนั้นยืนยันครับ จะไม่มีการยกเลิกเงินดิจิตอลครับ
นายกรัฐมนตรีตอบชัดเจนพี่น้องประชาชนได้เฮค่ะสำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่สำคัญในการแจกเงินครั้งนี้แจกรวดเดียวเลยคนละ 10,000 บาท พี่น้องประชาชนคนไทย อายุ 16 ปีขึ้นไปมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนทุกคนได้รับสิทธิ์ค่ะ และไม่ยกเลิกในส่วนของโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทแต่อย่างใด ซึ่งล่าสุดนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงแล้วก็ให้สัมภาษณ์ในส่วนของสื่อมวลชนในการลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน หลังจากที่มีกรณีในส่วนของนายวิรไทสันติประภพอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย คัดค้านนโยบายในการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ของทางรัฐบาล 10,000 บาทนายกรัฐมนตรีตอบชัดเจนนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งความเห็นที่จะต้องรับฟัง แต่นโยบายนี้เป็นนโยบายของเรา และทางรัฐบาลนะคะ ยืนยันค่ะ รับฟังทุกปัญหาความคิดเห็น รวมถึงความเห็นของพี่น้องประชาชน นายกรัฐมนตรีก็ตอบด้วยนะคะว่าเมื่อกี้ก็เจอชาวบ้านถามว่าเมื่อไหร่จะมีการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท เมื่อมีการถามต่อว่าเป็นไปได้ไหมที่จะมีการทบทวน แล้วก็ลดทอนในการแจกเงินเหลือเฉพาะกลุ่ม นายกรัฐมนตรียืนยันเสียงกรานและก็เป็นไปไม่ได้เลยนะคะสำหรับท่านตอบในครั้งนี้เมื่อและผู้ที่มีเครดิตทางเศรษฐกิจยังไม่มีน้ำหนักเพียงพอใช่หรือไม่ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็กล่าวว่า ผู้ที่มีเครดิตทางเศรษฐกิจอีกหลายคนก็เห็นด้วยและก็รับฟังและก็ให้เกียรติทุกคน และในส่วนของทางรัฐบาลเดินหน้าที่จะแจกเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนคำสัมภาษณ์และก็การยืนยันของนายกรัฐมนตรีเลยค่ะ คิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ